มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดอยอ่างขางเจอพายุ มาแล้วนะคะ พายุลูกเห็บซัดถล่มค่ะ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนะคะ ประกาศเตือนพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับที่ สิบ ลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ระบุว่า ในช่วงวันที่ แปด ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ สำหรับเกษตรกรนะคะ ควรจะเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะคะ ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ส่วนทางภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหาย ที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในลักษณะที่มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้น จากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังต่อไปนี้นะคะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดชัยภูมิ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี และพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ส่วนวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ภาคเหนือจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และก็เพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ล่าสุดนะคะ เพจมีรายงานว่าเพจ Facebook เช้านี้ที่อ่างขาง เผยแพร่ภาพพายุลูกเห็บบนดอยอ่างขาง เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา โดยลูกเห็บนะคะ กระจายเต็มทุกพื้นที่ จนขาวโพลนไปทั่ว พร้อมทั้งระบุว่าบ่ายนี้ที่อ่างขาง อาการดอยอ่างขางบ่ายวันนี้ ภาพอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลย พายุลูกเห็บตกอย่างหนักบนดอยอ่างขาง จะขาวไปหมดเลยครับ ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้อ่างขางทั้งหนาวทั้งฝนทั้งลูกเห็บเลย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ